การเป็นมิตรกับการเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ หัวข้อ ห้าจุดสอง หน่วยบริการการดูแลเด็กที่เป็นมิตรกับการเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ เราพบว่าสถานพัฒนาเด็กปฐมวัยต้องช่วยสนับสนุนให้ครอบครัวประสบความสำเร็จในการเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ ตามข้อเสนอแนะขององค์การอนามัยโลกและยูนิเซฟ โดยแนะนำให้มารดาไปเริ่มต้นการฝากครรภ์และคลอดในโรงพยาบาลสายสัมพันธ์แม่ลูก และในระหว่างหลังคลอดก็พาไปรับบริการในคลินิกเด็กสุขภาพดีของโรงพยาบาลนั้นๆ หลังจากนั้นจึงพาบุตรมารับบริการในสถานพัฒนาเด็กปฐมวัย เพื่อเพิ่มเติมโภชนาการที่ดีที่สุดให้ทารกและเด็กเล็ก การดำเนินงานการเลี้ยงลูกนมแม่ในสถานพัฒนาเด็กปฐมวัย ยังคงยึดเป้าหมายระดับโลกในการเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ ถ้าเราอ้างอิงการสื่อสารขององค์การยูนิเซฟในคศ สองพันสิบหก กล่าวว่าการเลี้ยงลูกด้วยนมแม่เป็นนวัตกรรมอันดับแรกสำหรับพัฒนาการของเด็กเล็ก การเพิ่มอัตราการเลี้ยงลูกด้วยนมแม่อย่างเดียวในช่วงอายุ ศูนย์ถึงหก เดือน ให้สูงได้ถึงร้อยละห้าสิบ และควรจะเพิ่มระยะเวลาการเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ ให้ถึงอายุ สิบสอง เดือนให้ได้ร้อยละแปดสิบ และการเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ที่อายุ สอง ปีร้อยละหกสิบ ข้อเสนอแนะของคณะกรรมการวิชาการสถาบันกุมารเวชศาสตร์แห่งสหรัฐอเมริกา นมแม่มีสารอาหารเพียงพอสำหรับทารกอายุ ศูนย์ถึงหก เดือน การเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ต่อเนื่องกับอาหารตามวัยถึง หนึ่ง ปีเป็นอย่างน้อย จะได้รับประโยชน์ของการเลี้ยงลูกด้วยนมแม่อย่างเดียว จากการได้รับสารอาหารภูมิคุ้มกันโรคและสารชีวภาพอย่างเต็มที่ เด็กที่กินนมแม่จะลดโรคติดเชื้อ เช่น ปอดอักเสบ หูชั้นกลางอักเสบ และโรคอุจจาระร่วง เด็กจะลดโอกาสเป็นภูมิแพ้ โรคอ้วน ส่วนตัวมารดาเองจะลดโอกาสเป็นมะเร็งเต้านมและมะเร็งมดลูก ส่วนเด็กเองจะลดโรคมะเร็งโลหิตขาว ทั้งแม่ทั้งลูกจะลดโอกาสเป็นโรคเบาหวาน ที่สำคัญที่สุด การเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ส่งเสริมพัฒนาการสมอง แนวปฏิบัติงานบริการแม่และเด็กที่เป็นมิตรกับการเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ กำหนดไว้สำหรับกุมารแพทย์ แพทย์ และบุคลากรที่เกี่ยวข้องในหน่วยบริการงานแม่และเด็ก หน่วยบริการจำเป็นต้องสื่อสารว่าสนับสนุนการเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ เช่นมีแผ่นภาพที่แสดงการต้อนรับและจัดมุมที่มารดาสามารถเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ได้ตามต้องการ หน่วยบริการต้องระมัดระวังการใช้นมผสมและการสนับสนุนการตลาดของผลิตภัณฑ์อาหารทดแทนนมแม่ หน่วยบริการต้องผ่านการประเมินรับรองทักษะการให้บริการตามบันไดสิบขั้นสู่ความสำเร็จการเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ และที่สำคัญกว่านั้น ต้องเน้นการฝึกอบรมการเลี้ยงลูกด้วยนมแม่เป็นมาตรฐานหนึ่งในการดูแลแม่และเด็กที่จัดไว้เป็นประจำ